เฮ็ดมา10กว่าปีแล้วชีวิตดีบ่บ่
ดีกว่าเก่าเนี่ย
ดีกว่าเก่า
ครับก็บ่ได้
ดีกว่าสมัยบ่ทันเฮ็ดบ่ครับ
ครับก็ดีกว่าเนี่ย
เอาดีกว่าแนวใดเนี่ยครับว่าให้ฟังแหน่
คือยังเฮา เฮ็ดนี่แม่ว่าเฮาอยากหยังก็ได้กินนะครับ <laughs> ก็ได้เงินพร้อมนะครับคืออย่างยางมานี่คือพวกสิมาเด่นน้ำนี่ก็แบ่งสรรปันกันกินแม่นบ่ก็ นึงกับลบเมื่อก็ซื้อต้นบักศิลาแหน่ก็ซื้อต้นบักฮุ่งแหน่นั่นนี่คืออย่างนี้พวกเฮ็ดหญ้าสมัยใหม่นี่สร้างหญ้าฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าอย่างจังเนี่ยคือผมนี่แต่ก่อนนี่ผมก็มักยาฆ่าหญ้าแล้วมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายขึ้นมาเลยมันนะนี่เอ้าเฮาไปฆ่าเบิดเดียวควายงัวเฮามันสิกินไสชีวิตเฮามันก็มันเมื่อยม้อยไรไปฉีดยาฆ่าหญ้าเบิดมือเบิดเป็นเหมือนกันนี่งานไปนี่มันหานี่ผมบ่ได้ห่วงหยังเลยนี่กินหยังนี่บอกสิหลอกสิรานกินไปเลยเห็นบ่มันเน่าอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันสิ ชีวิตมันสิดีกว่าเก่านะครับเพราะว่ามันแข็งแรงอะนะเพราะ ยาฆ่าหญ้าเฮาบ่ใส่เฮาใส่แบบว่าเอาควายงัวฆ่ามันโดดนะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ นี่บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิงเกษตรผสมผสานนะครับเด้อ ของพ่อเสถียรเกตวัดครับ พิกัดแปลงก็อยู่บ้านดอนใหญ่ครับบ้านดอนใหญ่ใต้ ตำบลดอนใหญ่
อำเภอศรีเมืองใหม่
อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับนี่ครับเพิ่นเฮ็ดแบบผสมผสาน แพะหน่อยครับกำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับเป็นตาหักนะครับ เดี๋ยวสิพาไปพูดคุยกับเจ้าของแปลงเพิ่นคุณพ่อเสถียรเกียรติวัฒน์สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เป็น ผสมผสานบ่ครับ
ครับผสมผสานครับเป็นพวกเฮ็ดเห็นไปนี่นะ <laughs> เพราะว่า เริ่มแรกก็พวกอัน พวกกรมอันนี้นะพวก เพิ่นในวัดนี่เรียกแก้วรังสีนะเพิ่นก็มาแนะนำให้เฮ็ดในนี้พวก
ครับ
นะบ่ค่อยหรอกปุ๋ยบ่ค่อยมัน
พ่อเฮ็ดหยังแหน่ครับนี่ครับ
มีเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เลี้ยง
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงวัว
งัวแต่ เลี้ยงงัวเลี้ยงสิมาเริ่มใหม่เลี้ยง แพะเนี่ยครับ
ครับแล้วก็มาเริ่มเลี้ยงแพะ
ครับเริ่มเลี้ยงแพะ
ภายใต้พื้นที่จักไรครับทั้งหมดอยู่นี่เมดแปลงนี่
ประมาณ 25 ไร่ครับ
25 ไร่
ครับเพราะว่า มัน
อ๋อนี่บ่อปลาเพิ่นนะครับ
บ่อปลาตัวนี้ไม่ค่อยขึ้นกินหรอกครับเพราะมันอาหารมันมีอันไร่แรงมันหลายพอหนุ่มเลาะฟาร์มนะครับ
ครับ
มันสิขึ้นกินไร่แรงที่กี้มันจนบ่เห็นน้ำมันขึ้นมานี่ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันไหลอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมของมันไร่แดงเกิดนี่ไร่แดงก็ยังขึ้นมา นี่มาผีมันบ่ทันได้กินไร่แรง
25 ไร่
ครับผม
เหลือไว้เฮ็ดนาจักไร่ครับพ่อ
ม่วนนี่ก็สิประมาณเฮ็ด เกษตรนี่อยู่นี่ แก้วมังกรเนี่ยศิลาเนี่ยนี่ก็สิอยู่ประมาณ6 ไร่ 7 ไร่นี่ละ
ครับ
ครับ บ่อปลาเนี่ย6 ไร่6 บ่อครับ บ่อปลา6 บ่อ ผมก็เฮ็ดขุดคลองเลาะสิรอบหน้าแล้วล่ะครับนี่ บ่ทันรอบแต่ว่าเฮาก็ครึ่งนี่ล่ะ ก็ปลูกเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไปนำเนี่ย
เฮ็ดมาจักปีแล้วครับพ่อ
หน่อย10 กว่าปีเลยครับ
โอ้เฮ็ดมา
แต่เริ่มแต่เรื่องนั้น ผมก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างนี่ล่ะไปไอ้เห็นเขาเจ้า ปลูกแก้วมังกรผมก็เลยมาปลูกแก้วมังกรเบิ่งไร่หนึ่งอยู่ใต้บ้านนะ มันไร่หนึ่งมันเลยสามารถเลย 60,000 70,000นะครับผมก็ได้ มาขยายอยู่หน้าบ้านอยู่บ้านผมก็เฮ็ดแปลงหญ้า เลี้ยงงัวผมแต่กี้ผมเลี้ยงงัว40พุ่นเลย40 50ตัวเพราะว่า ลูกเฮียนนะเฮียนอยู่ เมือง
ครับ
ก็ได้มา ลูกเฮียนจบเลยก็มาก็ได้มาอันนั้น ผมก็ได้มาคิดใหม่ว่า เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไปนำบ่ได้เฮ็ดบ่อปลาเฮ็ดหยังบ่อนั้นไป ก็พอได้ กินไปหยังกันนะมัน เฮ็ดไปนำเลี้ยงกบนี่ก็เลี้ยงเพื่อว่าให้มันขยายพันธุ์ไปซื่อๆหรอกให้มันออกเอง เอาหวกมาเลี้ยงที่แรก5 โล 6 โลมื้อปีหนึ่งเห็นโลละ200นะครับผมก็เลี้ยงไว้มันออกมามันกินอาหารอย่างนี้แล้วมันก็เต้นให้มันไปขึ้นธรรมศาสตร์นะครับ มันขึ้นธรรมศาสตร์จะว่ามันบ่ได้ปลานี่มันก็ คือว่านะ มันได้กินอาหารเลยติครับนี่เพราะว่าผมก็ แต่เช้า
โอ้มื้อเช้านี่พ่อให้มันแล้ว
ให้แล้วจังว่ามันบ่ค่อยขึ้นนี่ กินนะ
ก็คือเริ่มต้นเฮ็ดเมื่อ
เมื่อ
พ.ศ. เท่าไหร่ครับ จำได้บ่ครับ
บ่ไหลแล้วครับประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับประมาณอยู่ว่าง40 กว่านี่ล่ะบ่ถึง50หรอกเขาสิว่าง40 กว่าปีพุ่นน่ะ ผมเฮ็ดแก้วมังกรก่อนเฮ็ดผมไป เฮ็ดงานนะผมไปรับเหมาเฮ็ดเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแก้วมังกรนะผมไปซื้อมาเฮ็ดไร่หนึ่งอยู่ใต้บ้าน มันประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่ามัน ไร่หนึ่งถ้ามันเฮาเฮ็ดนามันก็บ่ได้ถึง 60,000 70,000เนาะครับต่อปี ก็ได้ 60,000 กว่าๆนี่วะมันหลายผมก็เลยมาขยายหั่น ขยายตัวนั้นบ้านเฮาก็เลยมาปลูกหมากฝรั่งนี่ศิลานี่นะ ปลูกไปนี่ก็ไร่กว่าๆเนี่ยนี่เกือบ2 ไร่พุ่นน่ะผมก็จกสานะครับจกได้อันนั้นที่
อ๋อ
ผมมาจกสาหน่อยๆเรียกๆกันพอได้ ปล่อยปลาปล่อยหยังพอเป็นเสริมไปนำนะครับ
ครับ
เพราะว่าเนี่ย ผมเสริมไปเรื่อยๆ
เริ่มอย่างแรกเลยคือเฮ็ดแก้วมังกรก่อน
แก้วมังกรครับแก้วมังกรครับก็มาเลี้ยงงัว
ครับ
คือแก้วมังกรนี่ถ้าไผสิปลูกก็ปลูกแบบว่า ปลูกแล้วมันบ่ได้เฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเฮาเอางัวมาเลี้ยงน้ำหนวด3ตัวหรือ4ตัวนะเพราะว่าหญ้านี่เฮาก็มันสิกำจัดเองว่าไปใส่เฮาก็ตัดในแก้วมังกรให้มัน
ครับ
ก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
งัวเขาสิกินเอง
เอาก็เอามาให้นะตัดในแก้วมังกรนะเฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ
ปัจจุบันนี่เฮ็ดจักไร่ครับแก้วมังกร
ก็อยู่ว่าง 3-4 ไร่นะครับอยู่หั่น
3 ไร่ 4 ไร่
ครับ อยู่ 3-4 ไร่
เอา3 ไร่ 4 ไร่นี่เคยขายได้หลายสุดนี่ได้จักบาทครับ
มันก็ตั้งแต่นะ
ต่อปี
มันปีนึงมันก็ไปเรื่อยๆนะแนวมันบ่ได้อันคำนวณแต่กี้ตีว่าได้ละ 40,000 นี่3มันเงี้ยนี่มันบ่แพงนะ
ครับไร่ละ 40,000
ประมาณนี้แหละครับได้ละ 4ประมาณอยู่วางนี่นะครับ
3 ไร่ก็ 120,000 โอ้
เพราะว่าแต่กี้มัน60,000 กว่าพุ่นแล้วแต่คำนวณแต่ข้าวแต่กี้มันเจ็บเนาะ
ครับ
ลูกเงี้ยนพอจักนะ <laughs> แล้วก็ต้องจักเก็บแต่เนี่ยนี่มันก็ใส่ไปเรื่อยๆนะว่าจะไหนก็ออกเทื่อละตัน2
ดีกว่า
ตันนี่นะครับ
เฮ็ดนาบ่ครับพ่อ
ดีกว่านะครับเพื่อเฮ็ดหน้าไร่หนึ่งนี่บ่ได้พอ
ดีกว่า
60,000 นะครับ
อืม
บ่ได้พอ 60,000 เนี่ยแต่ว่าเฮ็ดหน้านี่แต่ว่าสิเลี้ยงปลาเสริมนะครับ
โอ้บ่ โอ้บ่อปลาพ่อเพิ่นงามนะครับเด้อ บ่อปลานี่ก็มา คอยมาทยอยขุดบ่พ่อ
ครับเฮ้ยขุด
หรือว่าขุดปีเดียวหมดเลย
ตัวนี้หกหม่องนี่มันสิปีเดียวครับตัวนี้
ครับ
เพิ่นอัน ไร่นาผสมผสานผมไปอบรมเพิ่นก็เลยมาขุดให้เนี่ยทางการเพิ่นมาขุดให้
อ๋อเคยไปอบรมโครงการไร่นาสวนผสมน้ำ
ครับมันก็เลยได้สานี่นะครับ
เลยได้สาหน่วยนี่
ครับได้
ครับ
1,200 ตารางเมตรของ
อ๋อ
อัน
1,260
ครับ
ครับ ตารางเมตร
ไปเบิ่งปลาดุกที่ครับโค้งไปที่
อันนี้ก็เป็นบ่อปลา
ครับ ปลานิ่นครับตัวนี้ปลานิ่น
ปลานิล
ครับปลานิ่นปลานี่ อย่างไร
โอ้เพิ่นเฮ็ดดีแฮงเด้อพ่ออันบ่อนี่ลึกจักเมตรครับนี่
3 พุ่นนะครับ
3 เมตร
ครับ แต่ว่า
กว้างเท่าไหร่ครับ 4-5 เมตร
พ่วม5 เมตรครับ
กว้าง5 เมตรยาวเลยครับ
ยาวก็25 เมตร
25 เมตรพอจกหมดจักบาทบ่อนี่ครับ
คืออันเป็นตารางมันก็บ่อันนั้นเนาะตารางเมตรละ18 บาท
โอ้คิดเป็นตารางเมตร
ครับ
ครับเบ็ดเสร็จฮอดหมื่นบ่ครับนี่
รวมแล้วนี่มัน คือยัง หาบ่อนี่มันอยู่หมื่นเท่าไหร่16,000 15,000 16,000 บาท
โอ้คูณหาบ่อ
ครับ
ประมาณ 16,000ครับ
ครับ
โอ้นี่เป็นฟาร์มแพะเพิ่นนะครับพี่น้อง
การเริ่มใหม่ตัวนี้นี่อะไรนี่กำลังเริ่มใหม่มันบ่ได้ขึ้นฟาร์มเพราะว่าเอามาสำรองไว้ก่อนนะครับ
ครับ เลี้ยงได้จักเดือนหรอพ่อแพะ
ประมาณ2 เดือนกว่าครับ
เพิ่งเลี้ยงได้2
2 เดือนกว่า
เดือน
ครับ
เป็นหยังคือตัดสินใจเลี้ยงแพะครับ
เอาแบะดาดมาเลี้ยงบัดหาผมก็ว่า คือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันก็หาตลาดยากครับเบิ่งแนมเบิ่งไปเบิ่งตลาดนี่ ตลาดมันคือมันมีเขาเลยมาเว้าราคาเอาเองก็แนมเบิ่งว่ามีแต่พวกเวียดนามพวกอันนั้นมาเอา งัวควายเฮามันจึงสิขึ้นราคานะมาเบิ่งพ่อค้านะครับ เบิ่งพ่อค้าคันพ่อค้าเวียดมา พวกอัน มาเลพวกกัมพูชามานี่ ควายง่อยก็ขึ้นแม่นบ่ขึ้นปัญหานี่ ตัวนี้แพะนี่ก็เวียดนามมาซื้อพวกกัมพูชาพวกกันอันนี้มาซื้อคือกัน ปัญหานี้ผัดบ่อังนี่ตัวนี้ราคามันอยู่ตัวไหลนะสั่งน้ำหนักตัวนั้นมาพ่อค้าคนกลางมันหลายก็ได้ว่าโอ้ยมันยังเทื่อขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตัวนี้มันผัดคือยัง ตลาดยังกว้างอยู่ผมก็ได้ตัดสินใจไปหาเบิงไปเบิงเพิ่น
คิดว่าตลาดตัวนี้ยังกว้างอยู่
กว้างครับเพิ่นบ่มีคู่แข่งนะครับ
เป็นหยังคือยังกว้างแพะนี่คนกินหลายบ่ครับ
คนกินหลายเพิ่นว่าบอกนำคุณเดชฟาร์มเพิ่นว่าทั่วโลกนี่เนี่ยเพิ่นประสบการณ์มาก่อนเนาะ เพิ่นว่ามัน เพิ่นจ้างเพิ่นมาอบรมอยู่นี่แหละครับ
ครับ
จ้างเพิ่นอบรมเพราะว่าสิเลี้ยงมันต้องศึกษาแม่นบ่ศึกษาผมก็ไปเบิ่งก็ตกลงเอานำเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาจ้างเพิ่นอบรมถามเพิ่นว่าเคยอบรมจังได หัวหน้า อบรมเวลาสภาพ3 ชั่วโมงก็ 30,000พุ่นแหล้วเพิ่นว่าก็เลยอ่ะ30,000ก็30,000แล้วผมบ่เอาหลายดอกก็จักชั่วโมงเดียวมาเว้าสู่พ่อน้องฟังเพิ่นก็มาอบรมให้ฉีดยุกฉีดยาก็แม่นเพิ่นแหละพาเฮ็ดเบิดพวกมาอบรมนำ
ครับอบรมชั่วโมงหนึ่งคิด10,000
ครับมันก็ เพิ่นว่ากันนะเพิ่นว่า ตามมันน่ะนะตามเพิ่น อบรมมาไปอบรมราชบกราชภัฏเพิ่นก็ไปเบิดนะ พวกประธานมามันก็คิดจังซั่น
ตัวนี้ว่าง่ายๆในความคิดของพ่อนี่ตลาดกว้างกว่างัว
กว้างกว่างัว
ครับคิดว่ามันสิขายง่ายกว่า
ขายง่ายเดียวจังน้อยนี่ว่าแต่มันพวกมาเด้พวกอันเวียดมา คุณเดชฟ้ามันก็สิโทรมาบอกนะครับ
ครับ
เอามาขายเด้อ คันหลายคันหลายคันเฮ็ดหลายนี่เพิ่นสิให้มาเอาอยู่พี่บัดนี้แต่ผมว่านี่เฮ็ดฟาร์มนะก็ตั้งใหม่ก็ยังมาเตรียมการยังบ่ไหนครับ
ครับ โอ้
ยังบ่ทันแล้วนะเพราะ
สรุปถ้าพ่อค้ามาเลพ่อค้าเวียดนามมานี่ก็ตลาด
คัน เฮามีหลายเพิ่นก็สิมาเอาให้มาเอาพี่โดดครับ
ครับ
เพราะว่า
ตลาดยังกว้างตลาดสิดีอยู่
กว้างครับ ครับ เพราะว่าบ่มีแบะขายนะเนี่ยบอกซื่อๆอยู่ในนี่เพิ่น
โอ้ตอนนี้บ่มีแพขาย
บ่มีแพะขายเลยอยู่ใน
ครับ
เพิ่นนั่นบ่มีเลย
เนี่ยถ้าพ่อค้าเวียดนามบ่มาพ่อสิไปขายไสบัดนี้
น้ำบ้านก็เขาก็เอาอยู่ครับ
น้ำบ้านเฮาก็เอาอยู่
ครับ ก็เพิ่นก็รับอีกคือกันเพราะว่าเพิ่นรับบ่เบิดนะ
โอ้ครับครับ
คือซื้อมาจังซี่ถ้า อันนั้นเพิ่นก็ให้ซื้อคืนนะครับ
รับซื้อขึ้น
รับซื้อคืน ผมก็เลยเดือนหนึ่ง2 เดือนเบิ่งเนี่ยมันก็คือยังอันนั้นอยู่
ครับ พ่อขายจักเทื่อละเลี้ยงแพะนี่ครับ
ขายหลายเลยครับ
ขายเทื่อแล้ว
ครับเพราะมันก็บ่ขายเสื้อละหลายเพราะมันหายากนะครับ มันยังหายากอยู่
ทางนั้นก็สวนบักซีดาครับสวนบักซีดาบ่อปลา บ่อปลา6 บ่อนะพ่อเนาะ
ครับไปเบิ่งที่ปลาดุกที่ไปขายปลาดุกนี่
ครับ 6 บ่อตัวนี้ปลายังครับพ่อ
ปลามันผสมเพราะว่าลงมานี่ที่กี้ก็เป็นปลาพวกปลาในปลานั่นนะครับ
ครับปลาผสมผสาน
ปลาดุกมันก็ลงมาวันนี้มันดวดลงมาน้ำดวดลงมานี่
โอ้เลยมาอยู่น้ำกันเลย
อยู่น้ำกันเลย
อันนี้ก็ลึกซ้ำกันบ่ครับความลึก
ครับเลือกซ้ำกันครับ
ความกว้างก็ซ้ำกันเนาะพ่อเนาะ
กว้างซ้ำกันครับยาวซ้ำกันตัวนี้
ครับ กว้าง5 เมตรลึก4 เมตร ปลาดุกบักหลายหนึ่งบ่อหนึ่งแต่ละบ่อนี่พอลงที่แรกเลยพอลงจัก100 โตครับ
ผมก็ลงแล้วเป็นถุงเอามาแต่อันนั้นก็อยู่อันนี้ก็ประมาณ 2,000 เนี่ยปลาดุกเอาใส่บ่อเดียวเนี่ย
ครับ
มันหายมันน้ำดวดก็ลงมาไหลลงเบื้องผลหอบถีบเนี่ย
อ๋อน้ำล้นบ่อมันก็เลยไปของมันเรื่อยๆปืนไม่เลย
มัน ครับไปของมันเรื่อยๆที่กินก็มีไหมปลานี่ปลายังก็ลงลุมจริง
ครับ พ่อเลี้ยงปลาพ่อไปขายได้ครับบัดนี้
ตลาดบ้านนี่ครับก็มีตลาดนี่มีตลาดแรงตลาดยังขั้นเนี่ยก็พอได้ขายคือว่าปลาปีกายนี่ก็ผมสิเลี้ยงนี่ปีกายผมเลี้ยงหันเนาะ เลี้ยงหัน บางแบะอยู่หันแก สูบเทื่อนึงก็ได้ม่วนคือ รถที่แตกหน่อยนึงว่าเอาไปขายข้าวเดียวประมาณชั่วโมงนี้ก็
โอ
เบิดแล้ว
้
มันก็เบิดแล้วนะก็เลย
สูบเทื่อนึงนี่ได้เป็นขั้นรถเลยบ่ครับ
โอ้ยเต็มเนี่ยหันหน่อยๆว่ามันเต็ม
รถอีแต๊กหน่อย
มันเต็มที่แตกหน่อย
รถไถหน่อยใส่ไปเลย
ครับ
โอ้โหไปขายนี่ข้าวเดียวบ่พ่อ
ข้าวเดียวที่ว่าปลาตะเพียนนี่มันจะขายดีนะครับ
ครับหลักๆนี่ก็คือขายตลาดนัดบ้านเฮานี่ละ
ครับแต่ว่าบ้านเฮามันนี่ได้ลำบากนะมันนี่เวลาเขาต้องการเขาก็ เอาหาย
พี่น้องผู้ใดกังวลว่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาแต่บ่มีหม่องขายกับเฮ็ดคือพ่อเพิ่นก็ได้เด้อครับเด้อ
โอ้ย
ขายน้ำตลาดนัดก่อนเนาะพ่อเนาะ
เอา ตลาดนัดหรือว่าเขาจะมีการมีงานเขาจะก็สร้างเขาก็เอาหายขึ้นให้ได้นะครับเพราะ
ครับครับ
ว่า เขา กระบวนว่าเขาจะเพียงว่านั้นไปขายหม่องเดียวเขาไปขายด้วยหลายมันก็ราคามันก็ลงนะครับเขาก็เบ่ง ส่วนมากก็
โอ้นี่หลายแห่งนะครับนะ
ที่กี้ผมลงนี่2,000มันนี่ปลาดุกนี่มันจะลงไปผลด้วย
ปล่อย เขาอยู่แนวนี้มันก็ธรรมชาติมันก็เป็นตากินเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ว่าเป็นตะกินหั่นนะ
สะอาดเด้อครับนี่เด้อ
ลงมาคน
ครับ
มึงเนาะเดาะมึงวาง
นี่พ่อสังเกตเบิ่งว่าพ่อจะติดโซลาร์เซลล์ไว้ทุกบ่อเลย
เพราะว่าแมงใหม่นะ
เอาไว้รอแม่งบ่ครับ
ก็แม่งครับผมเคยปีกายนี่ผมติดอยู่หันอันหนึ่ง บ่อเดียวเนี่ยผมติดไว้ห่างนี่นะ
ครับ
คือปลามันก็บ่หลายปีกายเนี่ยเอามาปลามันก็ ปลามากินนี่พวกแมงไหม้มันสีนี่นะแมงไหม้ปลาเหลือปลากินเลยทั้งสีขาวๆเห็นตัวหันเต็มพอดีนะพวกกันเพี้ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็ยองยองกันว่าพวกก็ตักไปให้เป็ด มันกินบ่เบิดผมก็เลยเอามาติดบันที่ห่างๆไปพอได้มันกินนะเพราะมันเสริมอาหารไปนำ
อ๋อ นี่ก็สวนบักซีดาเพิ่นนะครับเด้อมีสวนบักซีดามีไผ่เนาะพ่อเนาะ
ไผ่เป็นหยังเนี้ยเฮ็ดเสริมไปพอได้กินนี่นะ
ไผ่กิมซุ่งบักดินฟ้า
ที่ว่าเป็นหยังคือหญ้าหลายแต่คือบ่ตัดจึงเขาจะมาพอนี่คือว่าเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาแบบว่าเฮากำจัดหญ้าเองนะว่าควายงัวนะมันสิ
ครับ อ๋อครับ
เฮาตัดให้งัวให้ควายไปมันก็ค่อยไปนำมันก็ไอ้นี่ไปนำเอาหลายอย่างนะ
ว่าไง
ถ้าคือพวกเขามาแนะนำพวกนักวิชาการเพิ่นก็ให้ตัดออกเบิดเนี่ยแต่งแป้นอยู่เติดเนี่ยฉีดยาฆ่าหญ้าพร้อมเนี่ย
ครับ
ผมก็บ่เฮ็ดนำที่บัดผมบ่เอาแนวนี้
เพิ่นให้ตัดให้หมด
ตัดให้เบิดเนี่ยนักวิชาการเคยมาสอนผมมาสิ ปลูกบักสีดานี่สิส่ง นี่นะห่างนี่นะครับก็ต้องมา
ครับ
เอาออกเบิดก้นมันยังห่อเดี๋ยวดีๆตัดออกนี่ฉีดยาให้มันเกลี้ยงหน่วยมันก็งามนะ
อืม
ฉีดยาฆ่าหญ้าหยังก็หน่วยมันก็งาม
เพิ่นว่าให้ฉีดยาฆ่าหญ้า
บ่ได้ฉีดนี่ตัวนี้เสยให้หญ้าควายให้งัว
โอ้ครับ
เอา คือมันบ่หลายๆหรอกครับบักสีดาอย่างนี้เฮาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวมันหลายๆครับมันได้เป็นก้อนก็กันครับตัวนี้มันเสริมซื่อๆหรอกครับ
โอ้ตัวนี้เป็นรายได้เสริม
ครับเพราะมันว่าตัวงัวตัวควายพวกนี้นะมันไหลกว่ากันเฮาขายเป็นได้เป็นก้อน
เอารายได้หลักของพ่อซุมื้อนี้เป็นที่เป็นกอบเป็นกำมาจากไสแหน่ครับ
ก็พวก มันก็มีหลายอย่างเนาะครับผมก็อัดเฟืองผมก็
ครับ
เกี่ยวรถเกี่ยวผมแนวผมอันนั้นเนาะ
บ่แล้วหมายถึงว่าการเกษตรนี่ครับ
มาทั้งการเกษตรเนี่ยครับ
ครับ
ไอ้หลักตะกี้ก็มีงัวครับ
ครับ
งัวเพราะว่าหญ้าเนี่ยเขาก็ให้งัวกินเนี่ยครับงัวแต่ว่ามันสิมาเปลี่ยนใหม่เป็นแพะเนี่ยครับ แต่ว่า คือไปเฮ็ดไปนี่มันบ่ทองัวนะครับเพราะงัวนี่มันสิเลยเป็นเอาขาย4ตัว5ตัวแม่นบ่ นี่ว่าเนี่ยมันก็หลักแสนนะครับเพราะว่าปัญหาตัวนี้จังว่าบ่เฮ็ดหญ้านี่มันเกิดยามสร้างมันนะ
น้อยได้ให้งัว
ให้งัวเพื่อมาใส่ ที่ราจังซี่ผมหว่านปุ๋ยผมก็หว่านทั่วด้วยครับ
ครับ
ให้หญ้ามันเกิดนะครับ
ขายปลาได้ หลายปานใดครับปีกาย
ปีกายนี่มัน
รวม
รวมแล้วมันก็นี่หมื่นสองหมื่นนี่ละครับมันบ่ทันได้เฮ็ดหลายปีนี้แต่ลงทุนนี่ ซื้อปลานี่ก็20,000กว่าแล้วครับ
โอ้
แต่กินปลาบ่ได้ซื้อหลายนะครับ
ปีกายเฮ็ดบ่คัก
บ่ครับ
ได้20,000 บาท
บางนี่ล่ะครับ
เฉพาะปีนี้นี่ลงทุนซื้อปลาไปแล้ว20,000
20,000 20,000กว่าๆพุ่นนะครับ
โอ้ยสิบ่ได้3-4แสนนี่บ่พอ
จักบ่ทันจักนะตัวนี้มัน <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับคือมัน เฮาบ่ต้องจำกัด จำกัดขีดของเจ้าของไปเรื่อยๆนะค่อยไปเรื่อยๆเฮ็ดไปได้ไปก็เอานะ
ครับ โอ้ยบักฮงเพิ่นก็มีนะครับผมครับมีแต่ต้นดกๆครับ ฮงก็อ้อมสาเลยนะพ่อเนาะ
อ้อมเนี่ยบางหันมันหล่มอยู่หัน
ครับ
3ต้นเอาไปสังฆทาน3สอบมัน
บักฮงรอบสาเลย
แต่ว่าบ่
บักฮงก็ได้ขายนำบ่ครับ
ก็ยังบ่ค่อยขายหรอกครับมันมีงานการกุศลมีงานคนตายมีหยังมีสังฆทานผมก็เอาใส่กระสอบไปให้เขาเจ้านำนะไปแบ่งกัน
ครับเอาไปซอยเพิ่น
ครับแบ่งกันกินคือคนตายก็ยังก็มาเอาเลยผมก็ ขายบ่ค่อยขายดอก
บักซีดาก็เต็มเลยนะครับเด้อนี่
ที่ร้านก็บ่ได้ห่อนะจังว่ามันเน่ามันนั่นนะโอ้ยมันหลายโพดได้บางหัน ผมห่อบางหันนี่ 3-4 พันหน่วย
เฮ็ดมา10 กว่าปีแล้วชีวิตดีบ่บ่
ดีกว่าเก่าเนี่ย
ดีกว่าเก่า
ครับก็บ่ได้
ดีกว่าสมัยบ่ทันเฮ็ดบ่ครับ
ครับก็ดีกว่าเนี่ย
เอาดีกว่าแนวใดเนี่ยครับว่าให้ฟังแหน่
คือยังเฮา เฮ็ดนี่แม่ว่าเฮาอยากหยังก็ได้กินนะครับ <laughs> ก็ได้เงินพร้อมนะครับคืออย่างยางมานี่คือพวกสิมาเด่นน้ำนี่ก็แบ่งสรรปันกันกินแม่นบ่เฮาก็ นึงก็ลบเมื่อก็ซื้อต้นบักซีดาแหน่ก็ซื้อต้นบักฮุ่งแหน่นั่นนี่ตอนผมเพาะขายตอนแดงๆนี่จักหน่อย ผมเพาะไปทุกอย่างนะ ไปมันก็ดีขึ้นมาเลย แต่ค่าไฟผมก็ยังขนาดน้ำเดือนละพันกว่าในยามแล้งนี่ปัญหามันก็ยังพอรอดอยู่รอดนะครับพอได้อยู่ได้กินไป
อ๋อครับ
เอาก็ขาย เบี้ยอันคืออย่างตอนบักซีดาขายแหน่พวก ขายกิ่งพันธุ์แก้วมังกรแหน่นะครับ
ครับ
ก็ขายปลาขายหมูมันนี่แหละครับผสมผสานกันไปนะครับ
ปลานี่ก็เลี้ยงเป็นรุ่นๆบ่ครับอ๋อ
ผมเอารุ่นเดียวมาแต่เดือน6มาก็ปล่อยไปเลยนะผมก็
ครับไปพร้อมกันเลย
ครับคือตัวนี้บ่ตัวนี้มันสิเป็นของเก่านำนะครับผมบ่ได้ปล่อยผมปล่อยแค่ม้วนนี่ไปม้วน
ครับ แต่ว่าเวลาจับขายก็จังทยอยจับ
ครับ
แล้วแต่ตลาด
แล้วแต่ตลาดแล้วไผเห็นซื้อว่าเห็นแล้วว่า20โล30โลมันก็มันจังบ่ลงนะครับ
ครับขายเรื่อยๆเอาเงินเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้เป็นหลายอีหลีนะครับพี่น้องนี่
มันมีพี่อยู่ลองไปลงไปลงลอง
ทุกบ่อ โอ้ทางพุ่นก็มีคลองมีสาอีก
ครับ คลองสิไปคลองรอบหน้าครับ ยังบ่ทันเลยรอบครับครับนี่ มีปลามีหยังคือกัน
เอาผู้ใดออกแบบให้พ่อครับที่แรกนี่ว่าต้องขุดสาหม่องใดอีหยังหม่องใดจังซี่ครับ
ก็บ่ทันมีไผแล้วเขาคิดเองเนี่ยจะว่ามันผิดคิดผิดนี่คิดคลองนี่
ครับ
คิดคลองผิดผิดจังไหนว่าผมว่าเฮ็ดให้มันได้ซ้ำนี่ความกว้างซ้ำนี่
ครับ
ทีนี้ผมเฮ็ด2 เมตรนะเลือก3 เมตรนะแต่มันหน่อยปัญหายามเฮาปลามันก็สิกินอาหารบ่ปานใดนะแล้วผมสิขยายอีกทีตัวนี้ คือการคิดเองนี่มันก็บ่ปานใดเฮาก็ไปศึกษานำนะ
อ๋อ
ไปเบิ่งงานไปหยังเฮาก็ศึกษามาต่อยอดนำนะครับ มันก็บ่ได้เอาแต่ความคิดเจ้าของนี่มันเฮ็ดความคิดเจ้าของก็เลยผิดผิดพลาดไปนะครับ
ปลาเพิ่นโพดแห้งนะครับนี่ครับปกติพ่อให้อาหารมื้อละจักเทื่อครับ
มื้อเที่ยเดียวแต่ในมื้อเช้าแต่ให้ก็ให้บ่ได้ให้หลายซ้ำให้ตัวละถ้วยเห็นไหมเพราะให้หัดให้มันกินเองนำธรรมดา เอาเฟืองมาถิ่มลง มุมกูมุมนี่นะสิให้มัน เกิดไร่แรงนะครับปีกูปีนี้
ครับ
จักเฮ็ดหยังแหน่มันยากก็เลยบ่ได้เฮ็ด
โอ
อาทิตย์ห้นึ่งสองอาทิตย์มันก็สิเกิดไรแดงก็สิกินเฟืองกินหยังนำนะเพราะว่าเสริมเป็นอาหารเสริมอาหารเสริม
ให้อาหารวันละ 1 ครั้ง
มันละหนึ่งครั้งนะ
ให้น้อยๆให้ก็หากินเองนำนะครับเนาะ
ให้น้อยๆเพราะว่า หากินเองนะเพราะมันย่ำเคลื่อนมามันก็มีไฟมีหยังกินนะ
ครับ
บางทีมันออกลูกบางที ปีนบ่ได้ออกหลาย
ปลาก็ออกลูกไปนำ
ทางก็ออกลูกไปนำมัน
ครับ ปัจจุบันนี่ก็ยังไปขาย อยู่น้ำตลาดนัดอยู่บ่ครับ
ขาย
อาทิตย์หนึ่งไปยักมื้อครับพ่อ
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ขายแล้วมันจะล้นๆก็จะไปขายช่วงจังน้อยสิเริ่มเกี่ยวข้าวนี่นะไปขายครับ
อ๋อ
เกี่ยวข้าวนี่ก็เอาขึ้นนะ
ช่วงนี้ปลาท่านใหญ่
ปลา มีอยู่ปลาใหญ่ก็ดีเพราะว่าให้มันใหญ่ๆนะพวกนี้ขาย
ครับ
คือสิบ่อยากสูนมันตอนนี้เพราะว่าคันสูนแล้วมันอาหารมันสิเริ่มบ่ให้บ่กินอาหารนะครับ เฮาก็ต้องปล่อยมันเจริญเติบโตปล่อยไปเรื่อยๆคันไปลงน้ำลงหยังมันก็สิหยุดกินอาหารสิหยุดความเติบโตของมัน พุ่นขึ้นกิน เสย
ตรงนี้เดี๋ยวพ่อผักพายนี่ปลูกไว้ป่ะครับนี่
ปลูกอันนี้โย่เพิ่นโย่ดินออกมามันก็เล่นเอาเสียบไปซื่อๆนะพอได้มันก็ตำหงมันหยังนะ
โอ
ใครอยาก้กินก็กินนะ
งามเด้อครับนี่เด้อ
ก็งามเองมัน
ผักพายขยายเร็วนะพ่อเนาะ
ขยายเดี๋ยว
ครับ
นี่มีแต่อยู่นี่เลยที่แรกนี่นี่มีแต่เบี้ยอยู่นี่เลยเอาไป โยนไปหันก็ขึ้นที่โยนไปซื่อๆก็เกิด
โอ้ตอนแรกก็มีน้อยๆ
นี่หน่อยๆเพราะว่า เอารถโยมาว่าคันแท้อยู่หันบ่บกขวางก็ได้โยไปที
ครับปลูกผักพายไว้
โยมา พระ
ในนี่ก็มีปลาพร้อม
มีปลา
ผักพายอยู่นี่ทั้งพุ่นกับบักฮุงนะครับทั้งหลังพุ่น พ่อเฮ็ดดีหยังครับพี่น้อง ผักพาย
มันคงหลายแล้วคงตาย
ปลูกไว้พอได้กิน
พอได้กินอยู่
ครับ
ไม้อันนั้นก็
แพะนี่ก็ให้หากินธรรมชาติเลย
ละสอง ก็เสริมอยู่ครับ
ครับ
เสริมอยู่วันนี้ครับเอามาจาก อากาศแนะนำอาหารเสริม
พอซื้อมาตัวละหลายปานใดครับแพะ
อยู่หันอยู่ตัวก้อนนั่นมาสิแม่มันก็แพงอยู่แม่พันธุ์
ครับ
พันม้วนนี่ก็บ่แพงอยู่ตัว 2,000 กว่า 2,500 รุ่นนี้ก็ฝุ่นแล้วบักหมื่นเหมือนนี้ครับ
โอ้ตัวพอพันธุ์แม่พันธุ์นี่เป็นหมื่น
ครับมึงที่ฝุ่นขึ้นกกกันนั่นเฉย
คือตัวนั้นเป็นหมื่นนะครับพุ่นเป็นหมื่น
ฝุ่นขึ้นกกใหม่สิ
คือตัวน้อยกับตัวแม่นี่ก็สิบ่ฮอดบ่ครับ
ใช่ครับ
2-3 พัน
ได้อยู่แล้วตัวนี้นี่ตัวนี้ชื่อ 8,500 นะครับ
โอ้ตัวนั้น
นี่บักกินขึ้นกินกกบักหมี่อยู่นี่
8,500
ครับ 8,500
โดยปกติลูกมันออกมาเขาเลี้ยงให้มันอายุจักเดือนครับจึงจะขายได้
คือตัวผู้นี่เขาก็เลี้ยงขุนประมาณ4 เดือนขายได้
ครับ4เดือนก็ขายได้แล้ว
ตัวผู้ ครับตัวแม่นี่เขาก็ยังสงวนอยู่คู่มือนี่ เพราะว่าตัวแม่นี่ถ้าไป ขายตัวแม่เอาซื้อมาจากฟาร์มแท้มันก็คือว่า บ่อันเนี่ย <laughs> บ่พอดีแล้ว
ครับ เป็นผสมผสาน มักนาวเพิ่นนะครับพี่น้องนี่
มะนาวปลูกไป4-5 ต้น
ดกแห้ง กินบ่หมดนะพ่อเนาะ
ต้น ห้อย เพาะขายได้เลยเพาะขายเนี่ยเพาะ
ครับ
แจกเขาเจ้าเนี่ย
ได้ขายพร้อม
ครับ ตอนนั้นก็ไก่พันไข่
ไก่ไข่ก็มี
มี10 ตัวที่กี่เลี้ยง40-50 ผลแล้วเลี้ยงวะมันเลี้ยง
สุดยอดเลยครับ
ก็ได้กินมาซั่นดอก
ไก่ไข่ก็ ทางนี้สิเป็นโรงเรือนเนาะพ่อเนาะ
ที่กี่เลี้ยงหมูครับ
ครับโอ้ตะกี้เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูมันขาดทุนก็ได้มาอันนั้น เปลี่ยนใหม่มาเลี้ยงไก่
เลี้ยงหมู นี่ขาดทุน
ขาดทุน
เลี้ยงแพะนี่เลี้ยงง่ายกว่าบ่พ่อ
ง่ายกว่าอยู่
แพะกับงัวนี่ยังเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
คือนี่ผมก็ว่าเลี้ยงแพะนี่นะเพราะว่าแต่เลี้ยงงัวนี่10 ตัวนี่10 ตัวนี่มันใส่หญ้าประมาณ 3-4 รถเข็นนะครับ
ครับต่อมือ
แต่ว่าแพะนี่ คือ30 ตัวนี่ก็ประมาณรถสุกเดียวคือกัน
เอ้า
<laughs> มันกินบ่หลายแต่ว่ากินอยู่วัดเหมือก็อาหารเสริมเล็กๆน้อยๆไป
โอ้ครับครับ30ตัวนี่รถสุกเดียว
รถสุกเดียวเนี่ยนี่ใส่นี่ก็ได้
ครับ
มีอาหารแต่มันมีอาหารเสริมจักหน่อยคือกันแต่ว่างัวผมก็เสริมคือกันครับ
ซ้ำนั่นโตจักบาทครับพ่อน่ะน้ำหนัก 30-40 โลน่ะ
ใช่ นี่วะ
ครับ
นี่เอามาถ่ายบางทีละม่อนอันนี้ที่พวกนี้ซื้อมาเบิดนี่แสนกว่าครับนี่
โอ้ตัวนั้นตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหญ่
ต้นนั้น นี่แรงนั่น13,000นะครับนั่น
ตัวแดง 13,000
ครับพ่อพันธุ์นั่น
โอ้ครับ
ต้นนั้น 13,000นั่นม่อนนี้เริ่มต้น 8,500 ครับ เริ่มต้น 8,500 เบิดนี่พอซื้อมาจากฟาร์มขุนเดชฟาร์มครับ
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะครับเนาะเพื่อผู้ใดอยากเลี้ยง
ครับ เริ่มต้น <laughs> กำลังเริ่มต้นยังว่าจักดีบ่ดีพันจาก <laughs> ครับ
ครับ พี่น้องไปหาข้อมูลเอานะครับนะเฮ็ด
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวสุดท้ายอยากให้พ่อเชิญชวนพี่น้องนะครับ เชิญชวนพี่น้องเพราะว่าพ่อเฮ็ดเกษตรผสมผสานมา10 กว่าปีแล้วมันพออยู่พอกินมีอยู่มีกินชีวิตดีมีความสุขให้พ่อเชิญเพิ่นมาเฮ็ดคือพ่อนะครับ
อยากให้มาเฮ็ดคือกันนะวันนี้ผสมผสานนี่เพราะว่า คือเฮาเฮ็ด พวกบักที่เราที่ราพวกเฮาไอ้สารนี่มันสิ ชีวิตเฮามันก็สิดีกว่าเก่าแต่ก่อนน่ะผมนั่น ฉีดยานี่ยาฆ่าหญ้านี่แต่ก่อนนี่มีหาหน้าบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่มันบ่ได้ลงเลยกูปีนะแต่กี้นะแต่ก่อนผมสิเริ่มเฮ็ดแก้วมังกรผมมาเฮ็ดแก้วมังกรแล้วบัดหน้านี่ สิไปก่อนสิมันสิไปฆ่าหญ้ามันงัวก็สิบ่ได้กินก็มันก็เลยพลิกนี่นะ ถ้าอยากเฮ็ดก็ทดลองเบิ่งแต่ว่าเฮาบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าแต่ว่าหญ้าหลาย คือเฮาเลี้ยงงัวปั๊บนี่ เลี้ยง 3-4 ตัวเฮาสิบ่อยากฆ่าหญ้าหรอกครับเพราะว่าหันเฮาฆ่าไปแล้วเฮาสิบ่มีหญ้าให้งัวกินครับไปพวกสิเลี้ยง ไม้พวกปลูกไม้นี่นะครับ
ครับ
เฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆบัดหานี่ปลูกไปเรื่อยๆนี่เฮาสิเริ่มหักหญ้า นะบอกง่ายๆสิหักหญ้านะ คืออย่างนี้พวกเฮ็ดหน้าสมัยใหม่นี่สร้างหญ้าฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าอย่างจังเนี่ยคือผมนี่แต่ก่อนนี่ผมก็มักยาฆ่าหญ้าแล้วมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายขึ้นมาเลยมันนะนี่เอ้าเฮาไปฆ่าเบิดเดียวควายงัวเฮามันสิกินไสชีวิตเฮามันก็มันเมื่อยม้อยแล้วไปฉีดยาฆ่าหญ้าเบิดมือเบิดเบ็นนั่นนี่งานไปนี่มาท่านี่ผมบ่ได้ห่วงหยังเลยนี่กินหยังนี่บอกสิหลอกสิรานกินไปเลยเห็นบ่มันเน่าอย่างเห็น
อ่า ครับ
คือมันสิ ชีวิตมันสิดีกว่าเก่านะครับเพราะว่ามันแข็งแรงอะนะเพราะ ยาฆ่าหญ้าเฮาบ่ใส่เฮาใส่แบบว่าเอากล้วยงัวฆ่ามันโดดนะ
ครับ จากอดีตก็เคยเป็นคนสร้างหญ้าคือกันซุมื้อนี้กลายเป็นคนฮักหญ้าแล้ว
ครับ ฮักหญ้าแล้วเนี่ยเพราะว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแม่หยังก็มานี่เพราะมันสิฮักหญ้าบัดนี้
เออ
ตอนที่สิสร้างหญ้าพวกเกษตรนี่มันสิสร้างหญ้าเบิด คือสมัยใหม่นี่เพิ่นก็สร้างหญ้า เพราะว่าฉีดและยาฆ่าหญ้าคันเพิ่นเอาควายมาเลี้ยงงัวมาเลี้ยงจัก10 โตนี่เพิ่นสิเริ่มฮักเด้ ฮักหยังเพราะว่ามันบ่มีแล้วจะไปเกี่ยวหน้าไผไผสิให้บัดนี้ก็สร้างแล้วบัดนี้
ครับ
สร้างยาฆ่าหญ้าเริ่มสิสร้างยาฆ่าหญ้าไปเรื่อยแล้วคันเฮาเฮ็ดแนวนั้นนะเอาง่ายๆ
อ่า อืม โอ้ดีนะครับพี่น้องเด้อ
เฮาก็เบิ่งไปนำนะ
อย่าไปใส่เนาะพ่อเนาะอย่าไปยาฆ่าหญ้าเศร้าใส่เด้อครับเด้อตัดเอาครับตัดดูเขาจำว่าให้ปุ๋ย
ครับ ยาฆ่าหญ้า เอา ถ้า
กับพื้นดินดู
เฮาบ่มีงัวมีควายแม่นบ่เฮาฆ่าแบบนั้นเอาแบบ ถาวรก็ได้แบบว่าเฮาตัด7 มื้อตัดที่ไม่หันบ่ให้ไผเอาไปไส ประมาณเดือนหนึ่งนี่ หญ้านี่หากมันสิบ่ไปไสดอกมันสิแม่นบ่มันขึ้นมาหากมันขึ้นมานำหากมันขึ้นมานำบัดนี้จับเปลี่ยนบัดนี้เกี้ยงเป็นดิน ผมเคยเฮ็ดอยู่แก้วมังกรนะเพราะว่า
ครับ 7 มื้อตัดเทื่อนึง
7 มื้อเซตหนึ่งตัดบัดนั้นเนี่ยตัดบัดหากมันสิขึ้นมาเรื่อยๆบัดนี้บ่ได้ลกยากดอกจับเปลี่ยนขึ้นมานี่เกี้ยงเป็นดินเลยหญ้านี่คาแบบ
ครับขึ้นมาเบิดหัก
ขึ้นมาเบิดหากเกี
อ้าวโอเคนะครับเด้อมื้อนี้ก็ได้
ยงไปเรื่อยนะ เฮาก็ศึกษาไปนำนะ
ความรู้จากคุณพ่อหลายผู้ใดอยากสนใจอยากมาเบิ่งก็มาได้นะครับเนาะ
ครับมาได้ครับ
บ้านดอนใหญ่ใต้ตำบลดอนใหญ่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
นะครับมีเบอร์โทรบ่ครับพ่อครับ
<laughs> เดี๋ยวยังลูกเดี๋ยวบ่ค่อยได้ถืออัน
ครับครับครับโอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อเสถียรเกตวัฒน์ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ตอนนี้ ครับ
ครับขอบคุณที่ให้เยี่ยมชมแปลงแล้วก็ได้ให้ข้อคิดให้ความรู้กับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
ประชาชน เศร้าใส่ยาขายากันครับพี่น้องเกษตรยุคใหม่ครับ
ยุคใหม่เฮ็ดแบบ
ครับ วัชพืชบ่มีนะครับในโลกนี้ไม่มีคำว่าวัชพืชตัดดูๆครับกระซ้ำเฮากระใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้เฮาดูๆครับมันไปย่อยสลายเองมันตามธรรมชาติ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ